ตัดกลับไปที่รัฐสภากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้โหวตจบเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นสสของ
บันทึกภาพนะ
เพื่อไทยค่ะ
เพื่อไทยฮะ
เนี่ยชู2 นิ้ว
ค่ะ
ชู 2 นิ้วก็คือโหวตผ่านแล้ว
ไง
ค่ะ
โหวตผ่านก็คือ
เอาพูดง่ายๆนะคุณผู้ชมเสียงถล่มทลายอ่ะวันนี้
เอาก็เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วแหละ
ค่ะ
คนพรรคเราเป็นนายก
พรรคเราเป็นนายกนี่เป็นบรรยากาศนะ
แล้วภาคเอกชนมาแล้วนะรอแล้วว่าเดี๋ยวทีมเศรษฐกิจของครม.ใหม่หน้าตาจะเป็นยังไงถูกไหมนำทัพโดยคุณเศรษฐาที่เป็นนักธุรกิจด้วยเนี่ย
ครับ ครับ ครับตอนนี้ก็คือเอาหันมาทางนี้หันมาเถอะแหมเขารู้ใจเรานะเนี่ย
ให้ดูนิดนึง มีหลายมุมหลายมุม
เราบอกให้เขาหันมาหน่อยเขาก็หันมาช่วยซูมไปสักนิดนึงอันนี้เป็น
ค่ะ
บรรยากาศนะของพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ได้เป็นรัฐบาลสำเร็จนะครับคุณเศรษฐาก็เป็นนายกคนที่30นี่คือสสเพื่อไทยนะฮะนี่คุณหมอชลน่าน
คุณหมอชลน่านนะชู 2นิ้วโบกโบกโบก
ถ้าจำกันได้คุณหมอชลน่านบอกถ้าตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วคุณหมอจะประกาศใช่ไหมที่เคยรับผิดชอบกันไว้ว่าจะลาออก
อ๋อที่บอกจะลาออกกี่โมงอะเหรอ
จะลาออกกี่โมงอ่ะ
มีกระแสข่าวว่าอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ไหมหรือแล้วหลังจากนี้ถ้าท่านลาออกจะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเปล่าเพราะสาธารณสุขเนี่ยก็อาจจะอยู่กับทางเพื่อไทย
เอ๊ะเดี๋ยวนะคำว่าลาออกของ
ใช่ ลาออกจาก
ลาออกจากหัวหน้า
หมอ
หัวหน้าไงหัวหน้า
พรรค
แค่นั้นเลยอย่างอื่นไม่เกี่ยว
พรรค แค่นั้นเพราะว่า
เพราะว่าบนเวทีดีเบตก็บอกว่าลาออกจากหัวหน้าพรรคไง
ไม่ที่ก็บอกตำแหน่งเดียวก็คือหัวหน้าพรรคไงอัน
ตำแหน่งเดียวไง
อ๋อเหรอ
นี้ก็ต้องรอดูอันนี้เป็นบรรยากาศของพูดง่ายๆก็คือเพื่อไทยพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ก็รอทางพรรคคุณเศรษฐาจะแถลงกี่โมงเดี๋ยวถ้าแถลง
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราจะตัดกลับมา
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.